อ่า
หิว หิวข้าว อุ๊ย
โอ้
เอ้ยอย่า
ย
อย่าอย่าโอ๊ยอะไรอ่ะไม่แบ่งเลย
แล้วทำไมตรงนี้มันมีแค่เลมอน สอง อันเองอะ ได้ยินเสียงท้องฉันร้องเปล่า ท้องฉันร้องคือไม่ไหวแล้วอะ
ร้องไงร้องไง
ตึง ตึง ๆ ตึง ๆ ๆ ตึงๆ
เอ้า
ตึง ๆ ๆ ๆ วู้
เอ้า
ฮู้
โอ้ขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่ผัก แป๊บหนึ่งนะ
แทะไม้รอไหม
ฉันดูก่อนว่าในตัวฉันมีอะไรให้กินบ้าง
เนี่ยแทะไม้ได้ไหม
มีเลมอนอันเดียวอะ แทะไหม พี่ พี่กิตเราไม่ใช่ปลวกนะ เราเราไม่ใช่ปลวกนะพี่กิต
เอาพี่กิตอ้าม
อ่ะ
พี่กิตเห็นแกเป็นวี บีเวอร์หรือปลวกอะ
เรามีฮอทดอก
อืมเป็นปลวก
ขอหน่อย
เฮ้ยเราอยากกินน่ะ มิน่าล่ะของหายหมดเลย อุ๊ย แต่เราไม่เข้าใจอะว่าทำไมแถวนี้เนี่ยมันถึงไม่มีร้านค้าขาย
อืม
มาเลยแถวบ้านจะมีร้านค้าขายเปิดตลอด
งำ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอะ
โอ้โห
อืม
ฮอทดอกอันสุดท้ายแหละ
เรามาทำร้านค้าไหมล่ะเพราะว่าเราจะได้หาเงินไปในตัวด้วยอ่ะ
อืมใครจะมาซื้อ
เออ
พี่กิต
เราทำร้านค้าขายคนอื่นไง
ฮะ
พี่ชาโม่ อะไรอย่างเงี้ย เวลามาเจอจะได้ซื้อได้ไง
อ๋อ
พี่กิตวุ่นวายอ่ะพี่กิตดูดิพี่กิตเอาอะไรมาเยอะแยะเลยอ่ะพี่กิตจะขายเก้าอี้เหรอ
<laughs>
เอ้ยพี่อยากนั่งเก้าอี้ตัวนี้
เยอะเกิน
ถ้าอย่างงั้นเนี่ย เราจะมาทำร้านค้าใช่เปล่า เราไปหา โลเคชัน ดี ๆ กันดีกว่า แยกย้ายกันไปหานะทุกคน
โอเค
ได้เลย
หนูไปทางนู้นนะ
โอเค ๆ เดี๋ยวฉันหาก่อนนะ
ที่ไหนดีนะ
วิ่
ที่เหมาะสม
ร้านค้าเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยพวก shelf ต่าง ๆ แต่ฉันว่า
นี่
shelf ตรงนี้มันไม่ได้อะ
มันมันต้องมีแคชเชียร์ด้วย
เฮ้ย
แคชเชียร์อะไร
ไม่ได้หรอแต่พี่ว่าได้แต่พี่ว่าได้นะ
ฉันเจอแล้ว ฉันว่าตรงนี้ดีกว่าพี่กิต มันเป็น shelf แบบเรียง ๆ กันเป็นตับเลยอะ แล้วเป็นโล่ง ๆ ด้วยอะแต่ตรงเนี้ยของมันแบบ
ทำไมไม่เป็นปอด
ฮะ
ทำไมไม่เป็นปอดหัวใจอะไรเงี้ยเป็นเป็นอะไรเป็นตับอ่ะ
เออชอบจัง
จ้ะ
ฮาอยู่นะฮาอยู่
โอเค งั้นเรามาช่วยกันขนย้ายดีกว่า เพราะตรงเนี้ยมันรกมากเลยอะ เหมือนมีคนมาทำลายอะไรไว้สักอย่างก็ไม่รู้อะ
อันนี้เอาไว้ไหนอ่ะไอ้ที่มีล้ออ่ะพี่จะเอาไว้ไหน
อืมเอาไปไว้ไกล
ไหน
ๆ ก่อนก็ได้
โอเค
เฮ้ยไออันนี้มันหยิบไม่ได้
อันนี้เป็นฉาก
เอาไม่เป็นไรก็เอาเอามันรกๆไว้แบบนี้แหละเหมือนแบบร้านค้าที่ยังจัดไม่เสร็จไง
อ๋อ เราก็เอาของมาวางบนนี้กลายเป็นแบบ
เออ
shelf แบบเขาเรียกว่าอะไรแอปแตก
อ๋อ shelf shelf ตรงกลางไงเวลาแบบพวกร้านค้ามันชอบมี shelf ตรงกลาง
เออ shelf shelf ตรงกลางเอียงๆหน่อยเบี้ยวๆด้วย
เอออย่างนั้น
เอียง ๆเบี้ยว ๆด้วยนะ
เออ ดูดีดูดี
เนี่ย ตรงเนี้ยฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นร้านค้าของเราได้แล้วแหละ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย นายอย่าลืมนะว่าตอนกลางคืนน่ะมันมีอะไรเกิดขึ้น
อืม
เราจะไม่สามารถใช้ชีวิตตอนกลางคืนได้ เพราะว่าพนักงาน IKEA เนี่ย
ใช่
บุกมาทำร้ายแล้วก็ฆ่าพวกเราแน่
มันมืดมันมืด
ๆ เออ แล้วมันก็มืดด้วย เราต้องช่วยกัน ฉันว่านะรอบ ๆ ร้านเนี่ยน่าจะเป็นพวกกระจกใส ๆ อะ คนอื่นเข้ามาเนี่ยจะได้เห็นว่าที่เนี่ยมีของขายเยอะแยะเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยฉันไปก่อนนะ
อะไรไปไหนเนี่
เอาไปไหนอ่ะ
เอา
ย
ฉันหิวข้าวมากเลย ฉัน ฉันจะตายแล้ว ฉันไปหาของกินก่อน
ช่วยกันเพิ่มแสงใช่ไหมเทพเจ้าแห่งแสงจะจัดการให้เอง
เฮ้ย ไม่ต้องเพิ่มเยอะขนาดนั้นอุ๊ย
เฮ้ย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 
เห็นไหมมันมืดแล้วเนี่ย
เอ้ย ไม่
งั้นเราจะอยู่ในรูของเราเหมือนเดิม
อีกแล้วเหรอ ไอ้ลูเวนอีกแล้วเหรอ
หนูคิดว่าวันแรกๆวันแรกๆไม่น่าน่ากลัวหรอกพี่เพราะว่าแบบมันยังไม่ออกมากัน
อืมโอเค
เราทำงานได้อย่างปกป้องปกไป
งั้นทำงานต่อ
แต่พี่
เฮ้ยทุกคน
อะไร
อะไ
ฮะ
หรือ
ร
ฉันเจอกระจกใสแล้วดูดิอย่างเท่เลยอ่ะเฟี้ยวเปล่า
อู้ฟ้าระหว่าง
เฮ้ยเฟี้ยวงอกกระท้อหน้าแว่นน่ะ
แป๊บนึงดิ
เอ้ยพายเรืออกแอนนะ
ขอดูหน่อย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยสวยนะเนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ยกระจกนี้สวย
โอ้กระจก
ใช่
เอ้า
กันเนี่ยอะเรา
มันใช่จกเหรอวะเนี่ย
มันไม่ได้ใช่กระจกนะใช่กระจก
เหมือนจะมองผ่าน
นึกว่า
เหรอ
ไม่ได้นะหินนี่อ่อนวะ
เอ้ยได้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 พี่ไม้ดู
โอ
ลองลอง้วางดิลองวางดิ
เออใช้ได้ใช้ได้สวย
ใช้ได้อะไรมองไม่เห็นผ่านทะลุเลย
อ้าว
เออว่ะไม่เป็นไรฉันเอาไปทิ้งก็ได้โถเอ้ย
ไม่มาทำเป็นประตูก็ได้
ฉันก็แค่ อะ
เออประตูประตูแบบหินหินอ่อน
ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าทีวีตอนแรกนึกว่าทีวี
นี่มันสว่างไปไหมนี่
โอ้ทำไมเอาทีวีอะไรมาวะน่ะ
เฮ้ยเตรียมพร้อม คนมาซื้อของก็ต้องได้ดูทีวงทีวีโฆษณาสปอนเซอร์เข้า
เฮ้ย
อ๋อเขาคิด
โอ้โหแต่ไฟแบบเนี้ยมันมันแสบตาเกินไปหรือเปล่า
ไกลไง ไม่หรอก
มันไม่เยอะไปเหรอ
ยังกับแผงโซลาร์เซลล์
ไม่เยอะน้อย
เออเหมือนแผงโซลาร์เซลล์เลยจริงๆแล้วฉันว่า
น้อยมาก
พอล้อกำแพงปิดข้างบนแล้วเอาไฟติดข้างบนมันก็น่าจะสวยกว่านี้นะแล้วเธอเอาไฟมาติดซะแบบเป็นแผงวางของเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเราคิดว่าเราจะทำข้างบนเนี่ยเป็นหลังคาทีวีแล้วก็ส่องลงมาข้างล่างเพราะว่ามันจะได้เหมือนร้านสะดวกซื้อไงพี่แจงเพราะร้านสะดวกซื้อนี่ต้องการแสงไฟ
นี่ไงร้านสะดวกซื้อไหม
อันนั้นน่ะฉันเข้าใจแต่ไอ้แผงโซลาร์เซลล์เธออะอันนั้นน่ะฉันไม่เข้าใจ
<laughs>
เอาเอามาไว้ก่อนก็ได้เอาไว้ติดข้างนอกก็ได้อะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือกระจกอะฉันก็ไม่รู้ว่าจะหาจากไหนเหมือนกันนะฉันหาได้แต่แบบเนี้ยเราใช้แบบนี้กันไปก่อนแล้วกันนะ
ได้เอากระจกนั้นก็ได้
เออเราต้องกลับมาใช้ไอ้โต๊ะทีวีอีกแล้วอะดิ
เฮ้ยอันนี้ดี
มันก็ไม่ได้แย่หรอก
สวยงามนะ
งั้นเดี๋ยวเราออกตามหากันเลยละกัน
เราใช้ตั้งแต่ part หนึ่งจนถึง part ปัจจุบันเลยนะตอนนี้
ใช่มันคือของที่ดีที่สุด
เอ้า
อืมมันคือโต๊ะเทพ
หรือว่าหรือว่าคุณจะมาอยู่ที่กระเช้า
ไม่ มันไม่มีเซลล์
โอ้สว่างแล้ว
โอ้โฮสว่างแล้วอะ โอ้โฮแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะโอเคแล้วล่ะทุกคน ถึงแม้ว่า
ใช่
อืม
ประตูร้านเราเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันสักนิดหนึ่งอะแต่ว่ามันก็พอจะใช้ได้แหละนะ
หนูว่ามันใช้ได้
ข้างหลังอะ พวกเธอหาของมาปิดดิมันก็ทะลุเข้าข้างหลังได้หมดอะดิพวกเธอให้ฉันสร้างแต่ไอ้ตรงกระจกเนี่ยข้างหลังก็ยังไม่เสร็จอะ
ใจเย็นๆสิพี่น้อง
เออได้เลยเราจัดให้อย่างแจ่ม
เร็วๆเลย แล้วทุกคนเห็นพี่กิตไหมอะพี่กิตไปไหนแล้วอะ
ไปขังอีเกียอยู่
อ๋อโอเคๆๆมันจะได้ไม่ออกมาฆ่าเราใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันเป็นคืนที่น่ากลัวแล้วล่ะถ้าเกิดว่ามันออกมาได้เนี่ย นี่ประมาณนี้นะพี่แจงดูถ้าเกิดว่าข้างบนเป็นไฟแบบเนี้ยมันก็จะไม่สว่างเกินไปไงเห็นปะ ทีวีอ่ะเป็นไง
อ๋อโอเคๆงั้นพวกเธอไปหาทีวีมาเลยมาติดแต่ไม่ต้องไม่ต้องทั้งหมดก็ได้มั้งฉันว่า
ได้
มันจะแสบตาเกินไปไหมอะ
ก็ ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่นะ
อะไรวะ
ปะปะปะช่วยกันช่วยกันช่วยกันตอนนี้เนี่ยร้านของพวกเราอ่ะกลายเป็นกระจกหมดแล้วนะทุกคนโอ้โหกว่าจะสร้างได้นี่ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะกับการเดินหาอะ
มันก็ยากนะพี่มันยากมากด้วยอะกระจกเนี่ย
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราแบ่งทีมดีกว่าไหมทีมหนึ่งจะไปหาของเอามาขายในร้านค้าของเราส่วนอีกทีมหนึ่งทำข้างหลังแล้วก็พี่ไม้พี่ไม้เอาทีวีมาติดข้างบนเลยละกัน
อืม งั้นเดี๋ยวหนูหาของมาทำข้างหลังเองพี่
ว้าว
ได้เลย
อ่าพี่แจออกไปตามหาของกินได้เลยพี่
จัดไปเออของวิฉันเจอแล้ว
อะไร
แถวแถวร้านเราเนี่ยมันมีของกินอยู่เยอะเลยอะเดี๋ยวฉันจะเอากลับไปนะ
ได้เลยหนูอ่ะคิดว่าหนูจะขายเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยแหละ
โอ้ เธอก็ใช้ไฟฟ้าด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันขายอาหารก่อนคือข้างหน้าร้านเราเนี่ยฉันวาง shelter ไว้อันนึงเอาไว้โชว์อาหารน่ะเผื่อลูกค้ามาเห็นแล้วจะรู้สึกหิวขึ้นมาจะได้มาสั่งซื้อของเรา
ทีวีอีกกี่สิบอันวะเนี่ยจะถึงจะถึงก็เสร็จ
สู้พี่สู้ตรงนี้มีทีวีเยอะตรงนี้
น่าใช้ประมาณเป็นร้อย
เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันวางของไว้ก่อนละกันนี่ drop มันให้หมดโอเคแล้วก็
อ๋อ
เราจะเริ่มเอาของเนี่ยขึ้น shelf ของเราแล้วนะ
อุ้ยเราต้องขายยาด้วยนะเพราะว่าที่เนี่ย
เฮ้ยขายยาก็โดนตำรวจจับอะดิ
มันอันตราย เฮ้ยไม่ใช่ยานั้น
ทำไมเธอไปทำเรื่องชั่วช้าอย่างนั้นล่ะปาง
ไม่ใช่ยานั้นพี่ยานัด
หมอมี
แต่นั่นหมอมี
ใช่อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่ไม้
กำแพงไง
ไม่เอาหนูทำเองน่าเกลียด
<laughs>
เอาออกไปเลยนะ
ฝากลื้อด้วยแล้วกัน
โอ๊ยพี่ไม้โอ้
ดึงผมไปหน่อยครับ
ยโอ้ย
ว้าย
เอาแล้ว
พี่กิตพี่ไม้ทำลายความตั้งใจที่จะทำกำแพงแบบสวยงามของหนูอ่ะ
ไหนวะกำแพง
แถมมายืนบังด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กำแพงความสวยงาม
ดูดิพี่ไม้เอาพี่ไม้เอาอะไรไม่รู้มาตั้งเต็มเลยน่าเกลียด
เราต้องบังเกอร์ไว้ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกพี่กิตเขาขังไว้แล้ว
จริงเปล่าตอนนั้นอะ
ขังอะไรเมื่อกี้พี่กำลังขังอยู่แล้วพี่แบบวูบ
เอ้า
ฮะ
เป็นลมเหรอ
ผมวูบ ผมวูบ
นี่ไงเห็นไหม
วูบวูบทำไมอะวูบไปไหนอะ
เราต้องทำกำแพงชั่วคราวก่อนน้องปราง
ไฟดับ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดมันมาจริงๆเดี๋ยวหนูไอ้นี่ก็ได้หนูล่อมันไปให้พี่อย่าทำแบบนี้สิมันน่าเกลียด
อ๋อ
ได้เลยพี่ทำอีก
ไม่เอา
<laughs>
ยำยำยำ
ตอนเนี้ยฉันวางแฮมเบอร์เกอร์ไว้หน้าร้านแล้วว่าอย่างน่ากินเลยอะลูกค้าเห็นต้องหิวแน่
ไม่ใช่แค่ลูกค้าหรอก
กิน
เราก็หิวนะ
ๆฉันก็หิว
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็หาย
เรากินแล้วนะ ขอแยกกิน
อย่าอย่ากินของในร้านพี่เกด
พี่หิวอ่ะ
มันวางยากเอาไปกินข้างนอกดีข้างนอกมันเยอะตั้งแยะไปกินข้างนอก
<laughs>
พี่ใจมัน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 เป็นเรื่องจำเป็นนะพี่บางครั้งพวกเราก็คงต้องเสียสละเพื่อตัวเราเอง
โอ้โหจะขายลูกค้ามากินเฉยเลยอะ
อ่าฮะสวยนะเนี่ยอีกแค่ประมาณสี่ห้าอันโอ้อีกห้าอัน
อืม กำแพงพอไหมสูงพอยังสามสามเมตรสามเมตร
คิดว่า
เฮ้ยอีเกียมา
อีเกียไม่น่าจะโดดถึง
ฮะ
อีเกียมา
อยู่ไหนอะ
ถามจริง
ช่วย
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ย
ด้วย
เสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ทุกคนอีเกียมา
เอสคิวมีแล้ว
นี่ไง
ไหนอะ
เอ็กคิวมีแล้วเออผลักมันผลักมัน
เออปางผลักมัน ผลักมัน อย่าเอามันเข้ามาในร้านสิ
เดี๋ยวหนูไล่หนูไล่
รุมรุม
เอาไปข้างนอก ไป
รุมผลักมัน
โอเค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 
รุมผลักมัน
ไม่ได้พี่มายาพี่มายา
ผลักยังไงวะ
คลิกพี่คลิกคลิก
คลิกไงคลิก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนให้มันตามหนู
เออ ปางออกไป ออกไป ออกไป โอ้โฮ ลูกค้าร้านยังไม่เปิดเลย เออ ผมหิวอะ ผมก็แค่อยากเข้ามากินข้าวด้วยคนน่ะ กินบ้าอะไรมีตัวอยู่แค่ครึ่งเดียว จะกินเข้าไปได้ยังไงล่ะ
เขาจะกินทางไหนวะนึกไม่ออกจริง
น่าจะทางตูดแหละ
โอ้ยกระตุกขมิบไป
กินทางตูดแล้วขี้ทางไหนวะนั่น
เฮ้ยเขา เขาหายไปแล้วนะ
เอ้าเป็นไรอ่ะ
เหมือนเขาจะตามหนูไม่ทันเอ้ยตามทันแล้ว
อุ้ย
ปางต้องวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมกลับมา
ไอ้
โอ้
ตื่นพอดีเลยด้วยอ่ะ
มาพอดีเลย
เฮ้ย
ใจร้ายที่สุดเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ผัก
โคตรไกล
<chuckles>
ระหว่างนี้ถือเก้าอี้กลับด้วยแล้วกันถือโต๊ะกลับด้วย
ระหว่างนี้ก็หิวพอดีเลยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเอาอุ้ย
เรา
กลับมาแล้ว
ร รีบ รีบล้อมให้เสร็จเร็ว ๆ โต๊ะพวกนั้นน่ะ แล้วก็ปิดประตูข้างหน้าด้วย มันจะได้เข้ามาไม่ได้
จ้า จะรีบจ้า
โอ๊ย เฮ้ยมันเข้ามาอีกแล้ว
ปี๊บ
เข้ามาทำเขืออะไร ออกไป ออกไป
ทำยังไงดีอ่ะหรือว่าเราต้องทำที่ขังมันด้วยอ่ะหรือเขาเข้ามาช้อปปิ้งแล้วพี่แจงบอกเขาดีๆ
มันมาช้อปปิ้งเหรอ เฮ้ยเราต้องให้เขาปอกนี่ไงเขาจะออกแล้วเขาจะออกเฮ้ย เขาออกไหม
พี่แจงพูดกับลูกค้าดีๆ
ไป ๆๆ ออกไป
เออ
เฮ้ยพูดดีๆ
ออกไป ลูกค้าออกไป
นี่
ปิดตู้ปิดตู้ขังมัน
ปิด ๆ ๆ ปิดไว้ ปิดไว้ ปิดไว้ทุกคน
เขาเป็นลูกค้าของเราเลยนะ
ตอนกลางวันเนี่ยเป็นลูกค้า ตอนกลางคืนเนี่ยเราอะจะเป็นอาหารมัน
ไปขโมย ตอนคืนมันเป็นขโมยพี่อ๋อล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ทำลาลังเสร็จแล้ว
<laughs> ภาษาอะไรเนี่ยทำไมเนอร์
ข้างหน้า ฉันเอาอาหารมาวางล่อลูกค้าไว้นะ แบบเดินเข้ามาปุ๊บเห็นเลยอะว่ามีแต่อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย
นี่นี่นี่มีป้ายร้านด้วย
ใช่มันมันล่อได้อยู่
นี่มีป้ายร้านด้วยพี่
เออวางป้ายวางป้าย ไอ้เก้าอี้เนี่ยเกะกะชะมัด เอาออกไปดิ
เขาเขา
ไปๆ ๆ ๆ ๆ
เขาก้าวร้าวนะครับตั้งแต่เขาเริ่มเป็นผู้จัดการเขาเริ่มก้าวร้าวขึ้นเยอะเลย
ร้านอาหารก็ต้องมีออเดอร์
เออฉันบ้าอำนาจอะ ฉันมีอำนาจแล้วฉันก็เริ่มบ้าอะ
บ้าอำนาจจริงๆเลยอะ
ว้าวร้าน Family Mart ของกินสุดน่าเกลอ
ช่วยย้าย ช่วยย้าย ช่วยกันย้ายเก้าอี้หน้าร้านหน่อย
อุ้ย
มันมันรก
อ๋อพี่แจงเดี๋ยวหนูไปหาเคาน์เตอร์มาให้นะ
ฮะ ได้ ไปหาเคาน์เตอร์มาเลยก็ได้
ได้โอเคหนูไปหาเคาน์เตอร์ก่อนรู้สึกว่าเคาน์เตอร์เนี่ยถ้าเป็นใช้ info ของอีเกียเนี่ยมันเหมือนมากเลยนะเคาน์เตอร์อะ
เออ
นี่อะไรวะ
เคาน์เตอร์อยู่ไหน เคาน์เตอร์อยู่ไหน
อยู่นี่ไง
นี่จ้ะ
เออเอิง
เสร็จแล้ว
เอ้ย
ใช่เราไปทำแบบนั้นจริง
คือทุกคนคะ คือปกติเนี่ยเวลาเราเข้าร้านพวกนี้เนี่ยรอบๆเป็นกระจกถูกเปล่า แล้วก็ร้านค้าพวกนี้ก็จะสว่างมากๆเลย
ครับ
ด้วยความที่ IKEA ของเราเนี่ยตอนกลางคืนคือมันจะมืดมิดมากๆ มันแทบจะไม่มีไฟเลยอะ แล้วการเอาไฟเข้าร้านเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอาทีวีมาทำเป็นแบบให้มันเป็นเพดานเหมือนมีแสงไฟด้วยเราว่าน่าจะสวยดี
อืม
ใช่
นี่พี่แจงเนี่ยเนี่ยอันนี้คือเคาน์เตอร์ของเราแต่เดี๋ยวหนูไปเอามาให้อีกพี่ดูซิพอใช้ได้ไหม
ได้ได้ได้
ว้าว
ใช้ได้ดีแล้วทำไมเธอวางนอนอะ
อ๋อขี้เกียจขี้เกียจกลับไงแล้วทำตรงเนี้ยตรงเนี้ยทั้งอันเนี้ยทางเนี้ยตรงเนี้ยเป็นเคาน์เตอร์ทั้งหมดเลยแบบว่ามีที่คิดเงินมีของเอาไว้สต็อกแล้วก็เดี๋ยววางของวางของนู่นนี่นั่นไว้ไง
จอโค้ง เดี๋ยวนะ จอโค้งนี่จะเป็นยังไงทั้งโค้งคือโค้งเป็นลูกคลื่นเหรอลูกระนาด
นี่
เออใช่
เฮ้ยเอาว่ะ
เดี๋ยวต้องเอาเก้าอี้เอาโต๊ะมาวางไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งดีกว่าพี่ให้แบบ
งั้นด้านข้างต้องเป็นทีวีตรง
แคชเชียร์ไงพี่คนจะได้เลื่อนของมาดีป่ะ
ได้ดีงั้นไปรีบไปหาเลยปะ
เอาอันนี้ก่อน
โอ้แต่ของร้านเราเนี่ยยังน้อยอยู่เลยนะฉันว่าตอนนี้ฉันต้องไปหาของใส่ร้านนิดนึงแล้วแหละเดี๋ยวไปดูก่อนดีว่าแถวๆนี้เนี่ยมันมีของอะไรที่น่าเอามาขายบ้างมันจะมีพวกตุ๊กตา พวกอาหารแต่ความจำเป็นของพวกเราเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอาหารนะเดี๋ยวฉันไปช่วยหาอาหารก่อนละกัน
เอาไอติมมาด้วยนะ
อุ้ย อีเกียตัวยักษ์
อุ้ย
มันเริ่ม
ไหนอะ
เข้าใกล้ร้านเราขึ้นมาทุกทีแล้วว่า
โอ้ย
โอ้
ใช่เหรอ
ไหนอะไหนอะ
อย่าเพิ่งขอดูด้วย
ฉัน มานี่
โอ้
วายมาแล้ว
แย่แล้ว
มาตัวเล็กตัวยักษ์
งานเข้างานเข้าแล้วฉัน
ไปแล้ว
พี่แจ๊คหนูมาช่วยแล้วหนู่มาช่วยแล้วหนูมาช่วยแล้ว
ตายแน ปังช่วยด้วย
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
เอ้ยไปเลยพี่หนีไป
ไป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 วิ่ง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 
กดปุ่มปิดบ้านปิดบ้าน ปิดร้านแล้ว
ช่วยอยู่ผมผมช่วยกินแฮมเบอร์เกอร์
อย่าเพิ่งกิน
ผมผมก็กินแฮมเบอร์เกอร์อยู่
ไม่ใช่เบอร์เกอร์ที่ผมหยิบมาเองไม่กินไม่เกี่ยวกับของหน้าร้าน
เฮ้ยสองตัวพี่สองตัวช่วยด้วย
ฉันไม่รู้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
ปิดหน่อยพี่ปิดหน่อยเอาไม่มีประตูไม่มี
อย่าพาเข้ามา
ไม่มีประตู
ประตูไม่มีประตู
ไม่มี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 ประตู
เฮ้ยใครขึ้นหลังใครขึ้นหลังคาผมแจ้งขึ้นหลังคาไปแล้ว
เออ
ขึ้นด้วย
ฉันกลัวอย่ามายุ่งกับฉัน พี่คิด
เอาอย่าผลักมา
อย่า
ไป
ตรงนี้ส
ผลักมันอย่า
แล้ว
ิ
ผลักมัน
บูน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 
ฉันจะตายแล้วฉันจะตาย
บูดบูด
แล้วก็หิว
ไประวัง
ไอ้พี่กิต
มามามาหนูมามาตามมาเร็ว
ไปแล้ว
เตรียมผักมันเตรียมผักเตรียมผักมันเตรียมผัก ผลักมันออกไปพี่กิตผลักมันออกไป
เออพัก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 
เอาไปไหนอะ
โอ้ my god
ไม่รู้หัวพี่อะ
หนู
ไม่รู้ว่ะ
พี่กิตเลี้ยงมันไว้ก่อน
หนูเอามาแล้วหนูเอามาแล้วหนูเอามาแล้ว
ได้เลย
มันกลับไปแล้วนะมันกลับไปแล้ว
ไอ้พวกนี้นี่น่ารำคาญชะมัดเลย ร้านก็ยังไม่ได้เปิดจะมายุ่งอะไรนักหนาเลยคือผลักตกไปเลยนี่แน่สมหน้า
มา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 
เฮ้ย
โอ้ยหิวข้าว
เฮ้ย
อีกตัวมันอยู่ไหนอะ
อยู่กับหนูอยู่กับหนู
โอ๊ยเออฉันก็หิวเหมือนกัน
เฮ้ย งั้นเราต้องกลับไปที่รังรักของเรา
โอ้ฉันตาย
ปังปังปังมานี่ปังมานี่ปังมานี่มาอยู่ที่รังพี่
พี่เอามันไปทำไมอะ
พี่กิตอย่าเพิ่งตายนะ
นี่ไง
ไม่อันตรายมาก
อ่าสบาย
หนูต่อสู้กับมันทั้งคืนเลย
กินพิซซ่าเพิ่มพลังงาน
เออ
มันหาหนูไม่เจอแล้วพี่มันหาหนูไม่เจอแล้ว
พี่กิต
อะ
ฉันขออยู่ด้วย
มานี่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 
ฉันน่าจะปลอดภัย
ฉันขอให้แกมากับฉัน
เออ เรามีหน่วยรบ บนดาวนอกสำรวจ พี่กิตเราอยู่ตรงนี้แหละเราปลอดภัย
เอ้ย
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
แค่นี้แล้วปะ
ฉันจะล่อมันไปที่อื่นไกลๆมันจะได้ไม่กลับมาอีก
สู้ ๆ นะ เดี๋ยวฉันรอเช้าแล้วกัน
ได้เลยแต่เอามาตัวเดียวนะอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะ
ไม่รู้อยู่ไหนอะ
Let's get the building.
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้
โอ้
เกือบไปแล้วอ่ะพี่
เช้าแล้ว
โหหนูเกือบตายอ่ะพี่เมื่อกี้
โอ้โฮ ที่โง่ ๆ ของพี่กิตนี่ก็ใช้ได้ เหมือนกันนะ
ที่เขาโง่
เรารอดตายได้เพราะที่โง่ ๆ ของพี่กิต งั้นเราจะเอาตรงนี้เป็นบ้านพักสำรองก่อนแล้วกัน
ไอที่บ้าบอ
ถามจริงแล้วที่หนูเสี่ยงอันตรายออกมานี่คือไม่มีประโยชน์เลย
นี่ อยู่ในล็อกเกอร์
ก็บอกแล้วของพี่อะ
มีประโยชน์
เชลเชล
เฮ้ย ทุกคนรีบ ๆ สร้างข้างบนปิดเร็วเข้า เราจะได้เปิดร้านของเรากันแล้ว
แป๊บนึงพี่
เนี่ยกำลังสร้างอยู่
หนูจะกลับไปไหนไม่ได้เลยอะหนูหิวมากหนูขอหากับข้าวก่อนแงมแงม
กับเก้ากับเก้า